สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะต่ายจะพาทุกคนมาอัปเดตต้นสะระแหน่นะคะ ที่ต่ายได้ทำการปักชำไว้ค่ะ นี่ค่ะก็เป็นสะระแหน่ที่ปักชำไว้ในล้อยางนะคะ ทุกคนแล้วก็ต่ายก็เอากระถางนะคะ หรือว่ากระบะปลูกนะ มาคลุมไว้ค่ะ เนี่ยค่ะ การที่เราปักชำสะระแหน่ในช่วงหน้าร้อนแบบนี้นะ สามารถปักชำได้ค่ะทุกคน แต่เราก็ควรที่จะหาอะไรมาคลุมนะคะ เพราะว่าแดดช่วงนี้เนี่ยค่อนข้างแรงค่ะ เดือนเมษายนนะ แดดแรงมากค่ะ ปรากฏว่ารอดนะคะ สะระแหน่ที่ต่ายได้ทำการปักชำนะคะ แถวนี้ก็จะเป็นแถวที่ปักชำก่อนหน้านี้อยู่แล้วนะคะ เนี่ยค่ะทุกคนยาวขึ้นนะคะ มีการแตกยอดนะ ใบชูตั้งขึ้นแบบนี้แข็งแรงนะคะ เนี่ยค่ะ นี่ก็เหมือนกันนะ ตรงนี้ค่ะ ส่วนฝั่งนี้นะคะก็จะเป็นแถวหลังนะคะ ที่ต่ายมาปักชำ หลังจากฝั่งนี้เนาะ ปรากฏว่าก็รอดเหมือนกันค่ะ เดี๋ยวจะให้ดูใกล้ๆนะคะ ทุกคน นี่ค่ะ ปรากฏว่าต้นสะระแหน่ของเราสามารถปักชำในหน้าร้อนได้นะคะ แต่ว่าต้องหาอะไรมาคลุมแดดนะ มาบังแดดให้เขาสักนิดนึงค่ะ นี่ค่ะ เห็นไหมเอ่ย เขามีการแตกยอดใหม่ค่ะ มีการแตกยอดใหม่ แล้วก็ใบชูตั้งแข็งแรงแบบนี้นะคะ แสดงว่าติดรากแล้วแน่นอนค่ะ นี่ มีตัวนี้นะคะที่กิ่งเขาดูเหมือนจะใบช้ำๆนะคะ แต่ถ้า อัตราการรอดเนี่ยแต่ว่ามีค่อนข้างสูงเลยค่ะ เพียงแค่ใบเขาเหี่ยวเฉาไปบ้างนะคะ เนี่ยค่ะ นี่แต่ว่าจับกิ่งดูแล้วดูค่อนข้างแข็งแรงนะคะ น่าจะรอดเช่นเดียวกันค่ะ ส่วนต้นทางนี้นะคะ ก็รอดชัวร์ค่ะทุกคนนี่ค่ะ ใบชูตั้งนะคะ แล้วก็มียอดแตกออกมาแล้วนะคะ สรุปแล้วก็คือการปักชำสะระแหน่ของต่ายในรอบนี้นะคะ ต่ายก็มาอัปเดตให้ทุกคนได้ดูกันนะคะว่ารอดนะคะ สามารถที่จะปักชำได้ในช่วงหน้าร้อนนะ โดยที่ ใครที่ปลูกในกระถางปักชำในกระถางเนี่ยก็มีวิธีการอีกอย่างหนึ่งก็คือยกกระถางเข้าในที่ร่มนะคะ รอให้รากเขางอกออกมาก่อน แล้วค่อยนำเอาออกมาปลูก หรือว่านำเอาออกมาลงแปลงที่เราเตรียมไว้ได้นะคะ ส่วนใครที่ไม่ได้ปลูกในกระถางนะอยากจะปลูกลงในแปลงนะคะ หรือว่าบริเวณที่อยู่กลางแจ้งนะ เราก็หาอุปกรณ์มาคลุมนิดนึงค่ะ อย่างเช่นเป็นกระบะนะคะ หรือว่าใครมีสแลนสีดำก็เอามาคลุมได้เช่นเดียวกันค่ะ ป้องกันแสงแดดเนาะ ช่วงนี้แดดค่อนข้างแรงค่ะ เวลาเราปักชำสะระแหน่หรือว่าโหระพานะคะ ก็ควรที่จะหาอะไรมาคลุมก่อนค่ะ ง่ายๆแบบนี้นะคะ ทุกคนก็ลองทำตามกันดูนะคะ เทคนิคง่ายๆในการปักชำสะระแหน่ในช่วงหน้าร้อนค่ะ โอเคค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ